อ่ะกับกระแสค่ะ
กระแสกับการที่คนเป็นเม้นต์อย่างนั้นแล้วที่เตโพสต์ตอบ มันเป็นอะไรยังไงบ้างเรื่องใบเฟิร์น
ที่เราตอบว่าเป็นหมอเหรอถึงมารู้เหตุการณ์โลกอะไร
เออ
ผมพูดเหรอ
ไม่เราโพสต์
ไม่ผมแค่พูดว่าเออแนะนำว่า คือบางที
นวนิยาย เราเขียนนิยาย
<laughs> เป็นนักประพันธ์
เราบอกเขาเออจากประพันธ์
อ่าใจเย็นเอา
ไม่เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ
อ่ะ
บางทีอ่ะเหมือนคนที่ใช้อินเทอร์เน็ต จนชินจนวู่วามเนี้ยเขาบางทีอาจจะคิดน้อยตอนเวลาพิมพ์อะไรเงี้ยทำให้แบบเหมือนแบบ บางทีอยากให้ recheck ก่อนก่อนที่จะกดพิมพ์ส่งอะไรไปว่าบางทีสิ่งที่คุณพิมพ์มันก็กระทบกับคนอื่นเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงจริงๆเนี่ย ลองเขาเรียกว่าดึงตัวเองถอยออกมาก่อนมองมองสักพักก่อนดีไหมแล้วถ้าแน่ใจแล้วค่อยพิมพ์อะไรเงี้ย
อ่า อืม
อืม
อันนี้คือมันค่อนข้างเป็นแบบเป็นตุเป็นตะไปนิดนึงซึ่งมันทำให้วันนี้คนอ่านเขาก็รู้สึกไม่ดีอะเนอะใช่
อ่า อืม
จริงๆพอเตไปเห็นคอมเมนต์นั้นเราตกใจไหมว่าทำไมเขาแบบว่าประพันธ์ได้หนึ่ง EP
โอ้ยไม่ตกใจผมก็อยู่เขาเรียกว่าอะไรดีอะเราอยู่ใน แบบ industry นี้มาสักพักเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความ
อ่า
ไม่เคสของเราก็เป็นเคสของเพื่อนที่ต้องเจอกับอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะมีความชินแหละแต่ว่าในความชินนั้นอ่ะเราไม่ได้อยากให้ทุกคนทำเป็นเรื่องปกติไงเราอยากให้ทุกคนใช้โซเชียลอย่างแบบเขาเรียกว่ามีสติแล้วก็รอบคอบอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมเชื่อว่าไม่มีใครชอบหรอกในการที่จะถูก เขาเรียกว่าอะไรเดียพูดถึงในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อ่า
เราต้องเขาเรียกว่าใจเขาใจเราให้มากขึ้นอะไรเงี้ยใช่
อ่ะงั้นขอเล่าดูความจริงเป็นยังไง
ความจริงก็คือผมไปทำงานโรยเว่กับใบเฟิร์นแล้วผมเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายฟิล์ม
เออ เออ เออ
แล้วก็รีบล้างฟิล์มแล้วก็
เออ
เออ
ลงอินสตาแกรม
อ่ะแล้วจริงๆเตตกใจกับการ
เออ
ใช้ฟิล์ม C Still 50 สวยมาก
เออ
แล้วฟิล์มมันแพงก็เลยลงก่อนถ่ายยังบอกกับใบเฟิร์นเลยว่าแบบ ทำหน้าดีๆมันแบบฟิล์มมันแพงเพราะว่ามันแบบเออแบบว่าเฟิร์นยังโมโหเลยว่าหน้าดีแล้วมันจะไม่ดียังไงเออเออแบบแต่ว่า
แกไม่ได้ดูไม่ได้เช็คไม่ได้
พอแบบด้วยความที่เราชอบฟิล์มสีนี้มากเราก็เนี่ยเราอยากจะลงมีรูปที่เราอยากลงอีกหลายรูปมากอะไรเงี้ย
อืมเพราะว่าเฟิร์นเขาก็ติดเครดิตให้เราว่าเราเป็นช่างภาพได้ตลอด
แต่ที่เขาถ่ายเราไม่ชัดไงเราก็เลยไม่ได้ลงรูปตัวเอง
เอาพี่จะถามเหมือนกันว่าเราให้เขาถ่ายบ้างไหม
ใช่แต่ไม่ชัด
เราน่าจะลงสรรเสริญเขาบ้าง
เออแต่ดีใจที่เขาสู้
อ่า
ใช่เพราะว่าเหมือนผมว่านายน่าจะ train เขามาเยอะเพราะนายก็ผมเคยเจอนายที่ร้านกล้องคือน่าจะเป็นคนเล่นกล้องด้วยกันแหละแล้ว
อ่า อ่า
อืมอืม
นายเขาน่าจะเคยแบบเหมือนดูรู้เลยว่าใบเฟิร์นน่าจะถูกแบบ
สอนด้วยการถ่าย
ถูก
อ๋อ
รูป
train เพราะว่า
ผ่านการฝึกฝน
อ่า
ผมอาจจะมีความแบบเหมือนกล้องที่ผมเอาไปมันถ่ายยาก
อ่า
พอเราถ่ายเขาเสร็จอะพอเขาจะถ่ายเราเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เขาอะ
อ่า
ดูรู้เลยแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนแบบอยากจะแบบฉันทำได้เออแบบก็เลย
มีความพยายาม
อ่า
รู้ว่านี่น่าจะต้องโดน
อ่า
ถูก train มาอย่างดี
และได้ไหม
ได้
ได้กี่รูป
<laughs> ก็ไม่ได้ลงอ่ะได้ไหม
เออเออเออจริงๆพอมันเกิดเรื่องได้คุยกับใบเฟิร์นเรื่องนั้น
ไม่เอาจริงพูดตรงได้อันไม่อยากให้เสียความได้แต่ว่า
ไปคุยกับเตเรื่องนี้นะ
เราดันลงรูปเดียวกันที่แบบถ่ายจากมือถือไปก่อนเราก็เลยไม่ได้อยากลงรูปซ้ำแต่ว่ารูปที่เขาถ่ายให้อ่ะในความพยายามของเขาอ่ะ
อ่า
ในความพยายามได้หลายรูปเลยอ่ะเดี๋ยวไว้ลงใน story ให้ดูได้หลายรูปได้หลายรูปเก่งเก่งเก่งอยู่
จริงๆเราได้คุยกับใบเฟิร์นกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาเพราะมันเป็นตุเป็นตะมาก
วันนั้นเขาโทรมาคือวันนั้นเป็นงานที่ผมออกกับออฟกับ นิวเตนิออฟกันอะไรเงี้ยแล้วใบเฟิร์นอ่ะเขาสนิทกับออฟอยู่แล้วเขาโทร
อ่า
video call มาหาออฟแล้วก็เนี่ยคุยกันเลยยังหัวเราะกันอยู่เลยว่า
อ่า
แบบเออคือเขาคงไม่ได้ตอบแล้วเขาคงรู้สึกว่าเหมือนเขาคง เขาน่าจะอยู่จุดที่เขาชินกว่าผมอะไรเงี้ยเออเขาก็แบบ เออเขาก็เลยโทรมาตอบอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเออก็ตลกดี
เออ เออถ้าพี่ถามตามเนื้อข่าวพี่ก็ตลกว่ากลัวนายเข้าใจผิดไหม ถามตามเนื้อข่าว
จริงๆแต่ moment
ถามตามวิธีข่าวไงเออวิธีข่าว
ทำให้ทุกคนโฟกัสว่าเราสนิทสนมกันเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะงั้นอันนี้ต้องตอบตามเนื้อดารานะเนื้อ
อ่าอ่า
อ๋อไม่กลัวเลยครับพอดีเรารู้จักกันอยู่แล้วนะแล้วก็พอดีเป็นเพื่อนกันแล้วก็
อ่า อ่า
ต่างฝ่ายต่างรู้จักกันแล้วก็เข้าใจกันดีครับก็จะมีแต่ชาวเน็ตที่ไม่เข้าใจเนี่ยแหละครับ
อ่า อ่าพี่สบายใจแล้วพี่ถาม
ไม่ต้องยก
เนาะ
ไม่ต้องมากังวล
ไม่ต้องกังวลครับผม
แต่ตอนที่เตพิมพ์
ไม่ต้องกังวลแทนด้วย
แต่ตอนที่เตพิมพ์คือเตแบบว่าให้คำแนะนำแต่ว่าคิดไหมว่าคำพูดมันจะดูแบบรุนแรง
ไม่รุนแรงเลยนะไม่รุนแรงเหรอ
ไม่พี่อ่านแล้วพี่ขำนะบอกว่าเป็นนักประพันธ์ท่านหนึ่ง
ใช่ไหม ไม่เพราะว่าแต่ละคนมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
เขาอาจจะพบตัวเองได้ก็ได้ว่าเหมาะกับทางนี้
เออ
เหมาะกับทางเว
เม้นแบบนี้
เว็บตูนนักประพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเออหรือแบบ เพชรพระอุมาอะไรแต่เออเป็นแบบนึกออกปะ
ไปนู่น
อ่ะไม่งั้นใน part ของเตเวลาเราจะต้องตอบคอมเมนต์อย่างเงี้ยเราจะต้องทำยังไงบ้างบางคนก็ถือว่าพิมพ์ไปเลยแบบ
แต่ผมอ่ะหลังๆพออยู่อ่ะอย่างที่บอกพอเราแบบมันเริ่มชินกับสิ่งเนี้ย ผมจะไม่ตอบตอนที่ตัวเองรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะถ้าเรารู้สึกไม่ดีอยู่เนี่ยเราอาจจะใช้อารมณ์นำได้ถูกไหมครับ
อืม
ถ้าวินาทีที่ข้อความที่ออกไปนั่นคือผมแบบกำลังอารมณ์ดีแล้วผมตอบด้วยความแบบหมั่นเคี้ยวนิดหน่อย เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าถ้าเราอ่ะใช้อารมณ์ปุ๊บอ่ะเคยเป็นเหมือนกันคือมีอยู่แล้วแหละเวลาแบบมันอยากจะแบบพอไม่ใช่ความจริงเราอยากจะแบบพิมพ์
มันเที่ยว
พิมพ์เลย
ความจริง มันรู้สึกว่ามันเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วเราพอมีอารมณ์เราใช้อารมณ์ปุ๊บอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะพอเวลาผ่านไปเราจะรู้สึกไม่ชอบกับสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำไปก็คือเรารู้สึกว่าเราคิดมาแล้วว่าอันนี้เราแบบเราตอบด้วยอารมณ์ที่เราไม่ได้โกรธอะไรคือตอบเอาคำๆเฉยๆอะไรแต่ว่าในความขำๆนั้นก็คือ
เออ
มีเรื่องจริงที่อยากให้ตระหนักกันเหมือนกันว่าการใช้โซเชียลควรจะระวังนะว่าแล้วควรจะคือที่ผมไปก็คือเรื่องจริงเหมือนกันที่ว่า เวลาเราเขาเรียกว่าเรา หมกมุ่นกับอะไรมากๆบางทีมันอาจจะทำให้เราแบบลองถอยกลับมามองห่างๆบ้างหรือว่าลองออกไป คือเราก็เคยเป็นนึกออกไหมเวลาเราจดจ่ออยู่กับอะไรมากๆหรือ
เออ
เราจะทำให้เราเหมือนแบบบางทีทำไปด้วยไม่มีสติอะไรเงี้ยแต่ถ้าลองออกไปแบบอ่ะพักเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วออกไปคุยกับครอบครัวอยู่กับเพื่อนบ้างให้เราสบายเราอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้เราอาจจะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ relief มากขึ้นแล้วก็ทำให้แบบเหมือนเราใช้สติหรือทำอะไรได้เขาเรียกว่าอะไรดีได้ใช้ความคิดได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเราคิดไหมคะว่าคำตอบของเราจะแบบฮือฮาขนาดนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะก็
เออแต่ก็คือฮาคือฮาหลายรอบมาก
เออ
เราจะมีเกี่ยวกับเรื่องทวิตเตอร์ตลอด
เออ
สำหรับตัวเตอ่ะ
เราจะเป็นตัวตึงในทวิตเตอร์
ไม่ ผมเล่นสิ่งนี้มานานไงก็เลยมันอาจจะเข้าใจ
อ๋อ
รู้มุม
nature ของผมเล่นตั้งแต่ประมาณม.3 แอปเนี่ย
โอ้
ใช่
จนเขาเปลี่ยนอย่างเงี้ยไปนะจนเปลี่ยนเป็น X แล้วเราก็ยังแบบว่า
ใช่เนี่ยรอเงินเข้าอยู่เนี่ยไม่เข้าสักที
แต่ทำยังไงบ้างคนหลายๆคนยกให้เราเป็นแบบตัวตึงทวิตเตอร์ตลอดเลย
เออจริงๆการอยู่ในทวิตเตอร์มันการอยู่ใน X อะมันจะต้องแบบว่าทำยังไงบ้างเพราะอยู่
เพราะจริงๆแล้วผมว่านี่แหละจริงๆผมก็เป็น nature ของผมอะเป็นคนที่ ตั้งแต่เด็กเลยก็คือไม่หมายถึงว่าไม่ได้ค่อยชอบไม่ได้ถนัดสังคมแต่ถนัดการเขียนมากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยชอบเล่นแอปนี้อะไรเงี้ยอย่าง
อ่า
TikTok เราเลยจะไม่ถนัดเพราะว่ามันต้องแบบ
เป็นคลิป
พูดอะไรเงี้ยเออเราไม่ค่อยถนัดอย่างนี้แต่เราแบบเหมือนเราเป็นคนที่ชอบแบบชอบพิมพ์ชอบเขียนเพราะเหมือนเราก็อยู่กับญาติที่แบบเหมือนมีความเป็นนักเขียนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้แอปเนี้ยมานานมากแล้วก็เลยเหมือนมีความชินแต่ว่า
acting
เราก็เลยทำให้เรารู้ nature อย่างที่บอกอะว่าแอปนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันข้อดีคือมันอาจจะทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรดี ตื่นรู้เรื่องบางอย่างเร็วแต่ผมว่าความตื่นรู้ในยุคนี้มันต้องเป็นความตื่นรู้ที่มีความแบบพอดีด้วยอ่ะ
อืม
เอออันนี้ถึงจะเป็นการตื่นรู้ที่มีเสน่ห์อ่า
อืมแต่เราเลือกที่จะไม่ฟ้องใช่ไหมถ้าคนจะมาเม้นในแนวที่แบบว่าไม่เป็นความจริง
เออ คนเข้ามาด่า
ดูสถานะการเงินก่อนช่วงนั้นถ้าช่วงนี้ปุ๊บรู้สึกว่าเออช่วงนี้จะทำบ้านแล้วเหล็กแพง ปูนแพงอ่ะก็อาจจะมีฟ้องใช่ <laughs> แต่ถ้าสมมติเราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเราไม่ฟ้อง
นี่เราอย่างนี้เลย
มันมีถึงขั้นนั้นมาหรือว่าขั้นไหนที่
ไม่แต่
อะไรที่แบบ
รู้สึกว่าถ้ามันเกินไปสำหรับเราอะไรสิ่งที่มันเกินไปใน X
ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็จะลงมือเองแต่ถ้าสมมติถ้าเหนือบ่ากว่าแรงก็จะขอยืมมือกฎหมายช่วย
ออกไม่ต้องยืมมือใคร
ทุกวันนี้ยังไม่เจอที่เหนือแบบอะไร
<laughs> ก็จริงๆมีบ้างแหละแต่เราแค่รู้สึกว่าเรา ไม่ให้ค่าอะไรเงี้ยใช่
อืม เราข้ามไป
ใช่ครับผม
โอเค
ก็อยากให้รู้ว่าจริงๆนักแสดงเราก็ เป็นคนเหมือนกัน
อ่า
อ่ะสมมตินะเราแบบเหมือนอ่ะเราอาจจะเป็น trauma ได้เหมือนเด็กๆเงี้ยผมเคยโดนหมากัดหมาไล่เงี้ยเราก็กลัวหมาไปเลยอะไรเงี้ยคนนักแสดงหลายๆคนที่เป็นเพื่อนผมนะแบบบางทีเจอคอมเมนต์พวกนี้ไปอ่ะก็แบบเหมือนไม่เหมือนแขยงไปเลยเลยก็มีเพราะฉะนั้นแบบบางทีที่ผมทำเนี่ยบางทีก็คือการปกป้องตัวเองอย่างหนึ่งเลยที่จะเพราะฉะนั้น
อ่า เออไม่กล้า
ก็มีมือเหมือนกัน
ตาเตมองเรื่องนี้เป็นแบบ
มีคือเหมือนกัน
ตาเตมองเรื่องนี้เป็นแบบขำๆเลยปะ
ใช่อาจจะแต่อันนี้ขำๆใช่แต่
เพราะว่าแต่ว่าส่วนตัวเตไม่ได้รู้จักกับนายหรอปะหรือว่าแค่สนิทกับใบเฟิร์น
เป็นการรู้จักแบบก็เจอกันเหมือนผมก็เพิ่งเจอใบเฟิร์นที่งานนี้ครั้งแรกเหมือนกันแต่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกับออฟเพราะว่าเหมือนเขาเล่นซีรีส์ด้วยกันแล้วเขาเหมือนผมเห็นเขาแบบไปตีแบดด้วยกันบ่อยแล้วไม่ชวนเลยออฟอะเพื่อไปตีแบดกับเฟิร์นไม่เคยชวนเลย
เออ อ๋อ
มันก็เลยมีความซิงกันแบบสนิทกันได้ง่ายขึ้น
เสียใจไอ้ก็เนี่ยแหละพออย่างก่อนไปอะออฟยังพิมพ์มาบอกเลยว่าแบบบอกใบเฟิร์นเลยว่าฝากเพื่อนด้วยนะเพื่อนป้ามาเปิดฝากใบเฟิร์นด้วย
อ๋อ
ก็เป็นการคือจริงๆผมเจอนายเหมือนเจอนายก่อนใบเฟิร์นอีกเจอนายที่ร้านกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับใช่น้องนาย